ตอนเราก็สู่รายการ CHANGPUEAK TV ครับท่านผู้ชมนี่ถือเป็นเทปที่ 3 แล้วนะครับ สัปดาห์นี้เรามาพูดคุยกับนักเตะท้องถิ่นคนเมืองแต๊ๆเลยนะฮะเป็นละอ่อนเชียงใหม่บ้านเฮาครับที่กลับมาอยู่กับสโมสรอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยอยู่มาก่อนเมื่อสักประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะฮะกลับมาคราวนี้เขามีผลงานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วครับแล้วก็มีพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด ช่วงหลังเริ่มจะกลายเป็นตัวหลักของทีมไปแล้วนะฮะแล้วก็มีทั้งยิงเข้ามีทั้งแอสซิสต์ด้วยนะฮะ ล่าสุดผมเลยจับมาสัมภาษณ์ซะเลยนะเพราะนัดที่แล้วก็เพิ่งยิงเข้าด้วยนะครับ นี่ฮะไม่ใช่ใครที่ไหนครับโก้เกียรติศักดิ์ นันทวิเชียรฤทธิ์ครับผมก็สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฮะก็ต้องบอกว่าขอต้อนรับกลับสู่ช้างเผือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ย้อนไป
ครับ
2019 นะครั้งแรกที่มาอยู่ ช้างเผือกเลยอ่ะย้อนความทรงจำกันหน่อยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างจำได้ไหม
โอ้ก็ตื่นเต้นนะครับที่ได้ขึ้นมาเล่นสโมสรแห่งนี้ครับ เพราะตอนนั้นเป็น JL เชียงใหม่อยู่ครับเลยเปลี่ยนชื่อมาเป็น CHIANGMAI UNITED มาปัจจุบันครับ
ชื่อเดิมเลย
ใช่ครับอยู่แต่ชื่อเดิมครับ
ยุคนั้นเพื่อนร่วมทีมของโก้เนี่ยเล่นกับพี่ๆคนไหนบ้างจำได้ไหม
ที่จำได้ก็มีพี่เจแล้วพี่โบพี่เท่ประมาณนี้ครับ
พี่เจนี่ยังอยู่จนถึงตอนนี้เลยนะพี่เท่อีกโอ้โหรุ่นเดอะมาก
ใช่ครับโอ้อายุโอ้อยู่นานมากเลยครับ
นะตอนนั้นโก้อายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณ18 19ครับตอนนี้ครับ
โอ้โหเรียกว่าวัยรุ่นเลย
ใช่ครับขึ้นใหม่ๆนะครับ
นะครับ ตอนนั้นโอกาสในการลงสนามเนี่ยเป็นยังไงจำได้ไหม
มีชื่อบ้างครับแต่ไม่ในระดับทีสองไม่มียังไม่ได้มีโอกาสลงเล่นเลยครับแต่ได้ไปเล่นแบบพวกตอนนั้นไม่มี JLB อะครับเดินไปเล่นนั้นมากกว่าครับ
อ๋อ โอเคตอนนั้นมี2ชุด
ใช่ครับ
ครับผม2019 ตอนนั้นทีมเนี่ยอยู่น่าจะจำไม่ผิดคือ T2 ใช่ไหมแต่ว่าโจโก้เนี่ยไปอยู่ชุด
ใช่ครับ
B
ใช่ครับ
ครับโอ้โหอยู่ได้1ซีซั่น
ใช่ครับ
ครับและหลังจากนั้นครับโก้ก็ย้ายออกไปนะครับไปผจญภัยแต่อยู่ในโซนเหนือนี่แหละทั้ง
ใช่ครับ
พิษณุโลก
ใช่ครับ
แล้วก็เชียงใหม่ FC อยู่หลายปี
ครับ
จนท้ายที่สุดครับในฤดูกาลนี้ 2024 ถึง 2025 กลับมาอีกครั้งนะเป็นไงบ้างครับกลับมาคราวนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจเหมือนเดิมครับที่ได้เล่นสโมสรแห่งนี้ครับ
คือไม่ขอไปไหนไกลขอเล่นแถวบ้านได้ดีกว่านะ
ใช่ครับ
มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังสงสัยครับตำแหน่งของโก้ สรุปแล้วคุณเล่นตำแหน่งไหนกันแน่เพราะบางที แบ็คขวาก็ได้ กลางรับก็ได้ริมเส้นขวาก็ได้ กลางรุกก็มีโอ้โหยังไงฮะเนี่ย
อ๋อที่จริงผมเล่นตำแหน่งกลางครับแต่เล่นแบบกลางรุกก็ได้กลางรับก็ได้ครับแต่ที่ชอบจริงๆก็คือเล่นกลางรุกมากกว่าครับ
ซึ่งก็คือตำแหน่งที่เล่นปัจจุบันล่าสุดด้วยแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ทำให้ยิงเอายิงเอานี่แหละนะ
ใช่ครับ
ทีนี้พูดถึงการยิงประตูครับโก้ จะเห็นได้ว่า ช่วงหลังเนี่ยโก้มีพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ
ครับ
ปีนี้ยิงไป3ลูกแล้วก็แอสซิสต์อีก1ครั้งครับอะไรคือพัฒนาการตรงนี้ที่ทำให้โก้รู้สึกว่ามันเติบโตขึ้นครับ
ผมว่าเป็นความกระหายในการอยากทำประตูของผมมากกว่าผมเลยแบบพยายามจะพาตัวเข้าไปในกรอบในการทำประตูมากกว่าครับ
ก็คือเป็นเคล็ดลับในการที่จะทำประตูตรงนี้มากกว่า
ใช่ครับ
คือเวลาเห็นเพื่อนพาบอลบุกขึ้นมานี่ไปรอก่อนแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
เรื่องนี้ผมเห็นด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าบางทีเนี่ยเรามองจากในทีวีหรือมุมสูงข้างบนเราไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ตรงไหน <laughs> อยู่ที่เขาโผล่มากองหลังคุณสู้ไม่ทันระวังเลยยิงเข้าไปซะงั้นนะฮะ แล้วถ้าย้อนไปตอนแรกครับโก้ จะเห็นได้ว่าช่วงต้นฤดูกาลนะบางเกมโก้ก็เป็นตัวสำรอง
ใช่ครับ
บางทีก็ไม่มีชื่อนะฮะแต่มาตอนนี้เนี่ยเริ่มลงเป็นตัวจริงสม่ำเสมอมากขึ้น อะไรคือสิ่งที่ทำให้โก้สามารถดึงตัวเองกลับเข้ามาได้ครับ
เพราะว่าหนึ่งก็คืออยู่ทัศนคติของเราด้วยครับได้คิดในแง่ดีในแง่บวกเสมอครับว่า มันยังไม่ถึงช่วงเวลาของเราช่วงไหนเป็นช่วงเวลาของเราอะครับ
ครับ
ถ้าถึงเวลาของเราเราก็ทำให้ดีที่สุดในที่ได้โอกาสลงเล่นนะครับ
ครับ แล้วก็ถ้าย้อนไปช่วง 2-3 นัดที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านไล่ตั้งแต่เจอนครศรี
ครับ
ที่โก้เปลี่ยนตัวลงมาแล้วยิงคนเดียวไป2ลูกเลยวันนั้น จำได้ไหมว่าตัวนี้คือคิดไหมว่าเรามาถึงแล้วจะยิงทีเดียว2ลูกเลย
ไม่คิดว่าจะยิงได้ด้วยครับสองประตูนะครับ
นะ คือเหมือน
ตกใจตัวเองเหมือนกันครับ
ใช่ไหม อยู่ดีลูกก็พุ่งมาคุณแล้วคือเข้าไปเลยแล้วกลายเป็นคนที่จุดประกายความหวังให้ทีมกลับมาแล้วยิงได้ถึง 4ลูกในวันนั้นด้วยเป็นนัดแรกที่ยิงได้ด้วยนะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับคุณนัท
รวมไปถึงเกมล่าสุดที่เจอ จันทบุรีโอ้ยังไงฮะยิงอีกแล้วสอดขึ้นมา
ใช่ครับ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะยิงได้
ยัง
<laughs> แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็หาโอกาสเข้ามาในกรอบให้มากที่สุดที่โดยที่บอกครับ
อันนี้ทีมงานฝากมาครับนอกจากคลิปนิดนึงไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่ากับลูกที่ยิงเข้า รองเท้าสตั๊ดครับคุณ <laughs> มีเรื่องเล่ายังไงรองเท้าคู่นี้
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกว่าผมแมตช์นครศรีผมก็ไม่คิดว่าจะยิงก็ได้แล้วก็ผมยิงได้แฟนผมก็ซื้อรองเท้าให้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตกใจเหมือนกันว่าซื้อให้
อ๋อ นะ
ใช่ครับ
แสดงว่ารองเท้าที่คุณใส่เจอนครศรีกับจันทบุรีเป็นคู่เดียวกัน
ไม่ใช่ครับนครศรีนี่อีกคู่หนึ่งครับ
อีกคู่หนึ่ง
แต่ เจอเกษตรศาสตร์กับจันทบุรีครับคู่เดียวกันครับ
โอ้โห ก็คือพอแฟนซื้อให้ปุ๊บยิงเข้าเลย นี่ต้องซื้อให้บ่อยๆหรือเปล่าครับ
ก็ว่างั้นแหละครับ
<laughs> นี่ขอผ่านรายการเลยนะ ถ้าซื้อให้แล้วยิงเข้าวันนี้ขอซื้อบ่อยๆแล้วกันนะ
ผมก็ว่างั้นแหละครับน่าจะดีมากเลยครับ
Nice. แล้วช่วงสถานการณ์ของทีมครับโก้ในช่วงอีกประมาณ6นัดที่เหลือกับพื้นที่เพลย์ออฟโก้มองยังไงบ้างครับกับความเห็นส่วนตัว
ผมว่า ก็ยังมีโอกาสที่ได้ไปติด1 ใน 6ครับแต่ก็อยู่กับตัวเราว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหนครับแต่ผมเชื่อว่าทีมก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วเพื่อเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดเพื่อจะติด1 ใน 6ให้ได้ครับ
ครับผม แล้วก็ปีนี้ครับอย่างที่เราทราบมาดีว่า CHIANGMAI UNITED นั้นสมกับเป็นช้างเผือกจริงๆเพราะว่ามีนักเตะที่เป็นท้องถิ่นนะฮะเป็นคนเมืองแต๊ๆคนเชียงใหม่แต๊ๆเนี่ยหลายคนเลยได้โก้เข้ามาอีกคนนะฮะ รู้สึกไงบ้างกับช้างเผือกปีนี้ครับที่มีผู้เล่นท้องถิ่นเนี่ย
รู้สึกตื่นเต้นและดีใจครับที่ได้เห็นเด็กเชียงใหม่เล่นกับทีมเชียงใหม่เยอะขนาดนี้ครับยังไม่เคยเจอครับก็คือเป็นทีมแรกที่ได้เห็นเด็กท้องถิ่นเล่นเยอะขนาดนี้ครับ
นะ
แล้วก็ดีใจที่ได้เล่นกับน้องแฟรงค์นะครับตอนนี้แบบ
โดยเฉพาะ
ไม่ได้เล่นด้วยกันมานานมากครับตั้งแต่จบจากวิทยาลัยไปครับก็เป็นที่กลับมาเล่นครั้งแรกเลยครับ
โอ้โห เป็นไงพอกลับมาเจอที่นี่คุยมั้งดีใจไหมบ้านเดียวกันอีก
ก็ไม่ได้คุยอะไรกันครับเพราะก็รู้จักกันอยู่แล้วแต่เพราะเป็นคนบ้านเดียวกันเนี่ยครับ
บางทีดูบนสนามก็แอบส่งให้กันอยู่นะแหมรู้มือรู้ใจกันเหลือเกินนะฮะครับ เอาพูดที่เกมต่อไปครับโก้เราจะเปิดบ้านเจอกับสุพรรณบุรีซึ่งต้องบอกว่าคนละทีมกับเลขแรกเลยเขาแข็งแกร่งขึ้นเยอะแล้วเขาก็หนีตกชั้นอยู่ด้วยนะฮะเป็นงานหนักของเราเหมือนกันมองเกมนี้ยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเกมที่ยากนะครับแต่ก็ไม่ยากสำหรับเราถ้าเราตั้งใจแล้วแบบเชื่อมั่นในทีมเดิมของเราเองครับ สุพรรณบุรีก็เป็นทีมที่ ดุดันมากขึ้นจากเลขแรกครับแล้วก็แต่สุดท้ายก็ขึ้นกับตัวเราว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหนครับ
นะ
ก็เราก็ต้องเอาข้อผิดพลาดจากแมตช์เกมที่แล้วมาแก้ไขเพื่อแมตช์หน้าให้ดีที่สุดครับ
ครับผมมา ก็เหมือนกับที่โก้ได้บอกไปนะฮะเคล็ดลับในการที่เจ้าตัวดึงตัวเองกลับมาคืออดทนรอคอยและเมื่อโอกาสถึงก็ทำให้ได้เหมือนกับสิ่งที่ทีมจะต้องคิดตอนนี้นะฮะนั่นก็คืออดทนนะฮะแล้วก็เมื่อโอกาสมาแล้วต้องทำให้ได้เพื่อพาตัวเองพาทีมไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมกว่านี้นะฮะ ก่อนจากกันไปครับอยากให้โก้ฝากถึงแฟนบอลชาวช้างเผือก CHIANGMAI UNITED นะครับกับฤดูกาลนี้อยากจะพูดอะไรเชิญเลยครับผม
ก็ฝากถึงแฟนบอล CHIANGMAI UNITED ทุกคนครับฝาก มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆแล้วทางหน้าจอทีวีก็ยังก็ดีครับแล้วก็ ฝากติดตามพวกเราด้วยครับพวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผู้ชมก็ต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ถือเป็นความภาคภูมิใจของทัพช้างเผือกนะครับเป็นการย้ายกลับมาสู่ทีมอีกครั้งจากเคยอยู่มาก่อนเมื่อปี 2019 เป็นคนเชียงใหม่บ้านเฮาแต๊ๆจากแม่แจ่มนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวเชียงใหม่การเล่นเพื่อทีมบ้านเกิดเนี่ยยังไงก็ต้องเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับติดตามมาต่อไปครับกับความภูมิใจจากแม่แจ่มคนนี้ครับโก้ เกียรติศักดิ์ นันทวิเชียรฤทธิ์นะครับกับ CHANGPUEAK TV สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ